พระพุทธมารดากับปฐมบทตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ที่มิได้เป็นกันได้ง่ายๆ พระพุทธมารดาตำแหน่งนี้ใหญ่หลวงนัก ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับสิทธิพิเศษเหนือบรรดาแม่ทั้งหลาย ได้เกิดเป็นถึงพระพุทธมารดา โดยไม่มีโอกาสได้ชมพระบารมีของพระโอรส โดยพระพุทธมารดาต้องสิ้นพระชนม์ในอีก7 วันต่อมาทันที หลังจากที่ให้ประสูติเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว นับเป็นพระพุทธปุณคุณอันยิ่งใหญ่ หาใครเสมอเหมือนได้ยาก เพราะหากโลกนี้ปราศจากพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา พระพุทธเจ้าก็คงไม่อาจอุบัติขึ้นได้ พระพุทธมารดาคือบุคคลที่สั่งสมบุญบารมีร่วมกับพระโพธิสัตว์มา แล้วตั้งความปรารถนาไว้เพื่อเป็นพุทธมารดา แต่กว่าจะมาเป็นพระพุทธมารดา ตำแหน่งที่ไม่ได้เป็นกันได้ง่ายๆ แต่เพื่อคงความบริสุทธิ์ของพระครรภ์ไม่สามารถตั้งครรภ์อื่นๆได้อีก โดยต้องมีความมุ่งมั่นในเจตนารมณ์ของการมุ่งดำรงตนเป็นพระพุทธมารดา มหาพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่สั่งสมมา คุณสมบัติของพระพุทธมารดา ในอรรถกถา ขุททกนิกาย อุทาน โสนเถระวรรคที่5 อัปปายุกาสูตร และปฐมบท ของการตั้งใจดำรงตนเป็นพระพุทธมารดา ย้อนอดีตชาติของพระนางสิริมหามายา ตามพระพุทธประวัติกล่าวว่า ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต ไปบังเกิดในพระชาติสุดท้ายที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ได้ทรงพิจารณาดูสิ่งสำคัญ5ประการ เรียกว่าปัญจมหาวิโลกนะ ได้แก่ 1. กาลเวลา ทรงพิจารณาว่าอายุของมนุษย์ไม่สั้นกว่า100 ปี ไม่ยาวเกิน100,000 ปี 2. ทวีป ทรงพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเกิดในชมพูทวีป 3. ประเทศ ทรงพิจารณาว่า จะอุบัติในมัธยมประเทศคือประเทศกลางที่เมืองกบิลพัส 4. ตระกูล ทรงพิจารณาว่า จะอุบัติเฉพาะในตระกูลกษัตริย์หรือพราหมณ์เท่านั้น หากแต่ว่าเวลานั้นตระกูลกษัตริย์นั้นประเสริฐที่สุด จึงทรงเลือกพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัสเป็นพุทธบิดา 5. มารดา ทรงพิจารณาว่าพระนางสิริมหามายามีศีลห้าบริสุทธิ์ ได้บำเพ็ญบารมีธรรมมาตลอดแสนกัป พระนางสิริมหามายาเป็นราชธิดาในพระเจ้าอัญชนะแห่งกรุงเทวทหะแคว้นโกริยะ ทรงเป็นขัตติยนารี ที่บริบูรณ์ด้วยเบญจกัลยาณี มีลักษณะอันเป็นสิริมงคล ทรงอภิเษกสมรสกับพระเจ้าสุทโธทนะแห่งกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ เมื่อพระกุมารโพธิสัตว์ประสูติจากครรภ์ยังมิทันถึงพื้นปฐพี ท้าวมหาพรหมจากชั้นสุทธาวาส ก็มารอรับพระวรกายด้วยข่ายทอง ขณะนั้น ท่อน้ำอุ่นน้ำเย็นก็หลั่งลงมาจากอากาศ โสดสงองค์พระมารดาและพระกุมารโพธิสัตว์ ลำดับนั้นดอกบัวก็ผุดปรากฏขึ้นมารองรับพระบาท ในขณะที่พระกุมารโพธิสัตว์ประทับยืนเหนือพื้นปฐพี แล้วทอดพระเนตรไปทั่วทุกทิศ ไม่เห็นมีผู้ใดมีบุญบารมีที่เสมอด้วยพระองค์ จึงหันพระพักตร์ไปยังทิศอุดร เสด็จดำเนินด้วยพระบาทไป7 ก้าว แล้วทรงเปล่งอาสภิวาจาบรรลือสีหนาฏ โดยพระสุรเสียงอันไพเราะดุจเสียงท้าวมหาพรหมว่า เราเป็นผู้เลิศ เป็นผู้เจริญ เป็นผู้ประเสริฐสุดในโลก การเกิดของเราครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย การเกิดใหม่ไม่มีอีกแล้ว ความสำคัญของพระมารดา มิสามารถให้ใครอื่นมาอุบัติในพระครรภ์นี้ได้อีก ด้วยพระพุทธคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ให้กำเนิดพระโพธิสัตว์ผู้บริสุทธิ์ จึงมิควรตั้งครรภ์ผู้ใดได้อีก ด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่อันหาประมาณมิได้ จึงสิ้นพระชนม์ภายใน7 วัน และด้วยบุญอันยิ่งใหญ่แห่งการเป็นพระพุทธมารดา จึงส่งผลให้อุบัติเป็นเทวดา เสวยทิพยสมบัติบนสวรรค์ชั้นดุสิต กว่าจะเป็นพระพุทธมารดา อดีตชาติของการดำรงตนเพื่อเป็นพระพุทธมารดาผู้ยิ่งใหญ่ ย้อนสู่พระชาติแรกของพระนางที่เริ่มตั้งจิตอธิษฐานเป็นพระพุทธมารดา ในพระคัมภีร์พระพุทธศาสนาชื่อว่า สัมภาลิวิบาก แปลว่าผลแห่งการสะสม โดยคัมภีร์นี้จะรวบรวมพระชาติต่างๆของพระพุทธเจ้าไว้ ตั้งแต่พระชาติที่พระองค์มีจิตปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า จนกระทั่งพระชาติที่เป็นสุเมธดาบส และได้รับพุทธพยากรณ์จากพระทีปังกรพุทธเจ้า โดยปฐมบทของพระชาติของพระพุทธเจ้า นับตั้งแต่ตั้งจิตปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ได้เล่ากล่าวถึงการมีเจตจำนงเป็นพระพุทธมารดา เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อครั้งพระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นชายยากเข็ญ พ่อแม่ก็อยากให้แต่งงาน แต่ไม่ยอมแต่งงาน เพราะอยากดูแลพ่อแม่ไปตลอดชีวิตของตน จนเมื่อพ่อตายจากไป พระโพธิสัตว์ต้องเลี้ยงดูแม่ที่แก่ชราลงทุกที จึงไปสมัครทำงานกับพ่อค้าสำเภา แล้วทำงานมาเรื่อยๆ จนกระทั่งได้รับเลือกเป็นนายเรือสำเภา พระโพธิสัตว์ต้องไปแดนไกล ด้วยความเป็นห่วงแม่จึงพาแม่ขึ้นเรือไปด้วย แต่ต่อมาเรือสำเภาเผชิญกับพายุจนอับปาง พระโพธิสัตว์แหวกน้ำเอาชีวิตรอด แต่นึกได้ว่าตนมีแม่มาด้วย จึงว่ายน้ำตามหาแม่ จนพบแม่เกาะกระดานไม้ลอยอยู่ จึงให้แม่เกาะที่หลังของตน แล้วพาว่ายน้ำข้ามมหาสมุทร ฝ่ายท้าวมหาพรหมที่มีทิพยาน ได้แปลกใจว่าเหตุใดจึงไม่มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกมานานแล้ว จึงทรงเสด็จจากวิมานพรหมลงมายังโลกมนุษย์ และพบนายเรือกำลังว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ซึ่งผิดวิสัยคนธรรมดา ซ้ำยังมีแม่เกาะอยู่ด้วย ท้าวมหาพรหมจึงส่งกระแสจิต ให้พระโพธิสัตว์บังเกิดจิต ตั้งพระมหาปณิธานน้อมจิต ปรารถนาพระโพธิญาณ เมื่อลูกอยากเป็น แม่ก็จะขอติดตามช่วยเหลือลูกไปทุกชาติ นายเรือกำลังแหวกว่ายน้ำอยู่นั้น บังเกิดจิตอยากช่วยสรรพสัตว์ จึงเปล่งวาจาว่า เราตรัสรู้แล้วเราก็อยากให้ผู้อื่นรู้ด้วย เราหลุดพ้นแล้วก็อยากให้ผู้อื่นหลุดพ้นด้วย เราข้ามได้แล้วเราก็อยากให้ผู้อื่นข้ามได้ด้วย เมื่อพระโพธิสัตว์เปล่งวาจาเป็นสัจจะอธิษฐานดังนี้ แม่ซึ่งเกาะอยู่ที่หลังได้ยินดังนั้นแล้วก็บังเกิดจิตโสมนัสยิ่ง จึงเปล่งวาจาว่า หากบุตรชายปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ นำพาเวไนยสัตว์ไปสู่ฝั่ง เราก็ขอเป็นพระพุทธมารดา หลังจากนั้นมาแม่ของนายเรือจึงเกิดมาเป็นพระมารดาของพระโพธิสัตว์มาหลายภพหลายชาติ จนกระทั่งพระชาติสุดท้ายเป็นพระนางสิริมหามายา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตำแหน่งอันยิ่งใหญ่ของพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา ซึ่งไม่ได้เป็นกันง่ายๆ ต้องทุ่มเทสะสมบุญมาหลายภพหลายชาติและมีความเกี่ยวเนื่องกับพระโพธิสัตว์นับว่าเป็นพระพุทธบุญคุณอันยิ่งใหญ่หาใครเสมอเหมือนได้ยาก สำหรับเราชาวพุทธก็จะมีพระอรหันต์ในบ้านก็คือคุณพ่อและคุณแม่ เป็นผู้ควรแก่การบูชาเคารพสักการะของลูกๆสำหรับวันแม่ในปีนี้อย่าลืมไปกราบแม่กันนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กับเรื่องของพระพุทธมารดา ผิดพลาดตรงไหนอยากฟังเรื่องอะไรสามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ